โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับนัทอีกเช่นเคยแล้วกับรายการที่มีชื่อว่าเม้ามอยหลังจอยตึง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  ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่ารายการของนัทเนี่ยมันเป็นรายการที่เราจะพูดประสบการณ์หลังเล่นนะหลังเล่นเกม หรือว่าเรามาจะมาแชร์เกมที่น่าสนใจต่างๆนะแต่วันนี้ครับพิเศษเลยนะเพราะว่าวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่สุดแสนจะหล่อเหลาของเราด้วยนะครับก็จะมีเนี่ยอย่างที่เราเห็นข้างนี้เลยนะตึ้งๆเนี่ยเขาเดียวเขาชื่อว่าอะไรไหนลองแนะนำตัวสักนิดหนึ่งสิ
สวัสดีครับผมนายเคียวเฮยเคียวเฮยเคียวเฮยอย่างซอนและเกียวกุ้งไอ้ชิเชย
โอเคเป็นไงทุกคน จำเขาได้แน่ๆแล้วสรุปสั้นๆอีกทีว่าชื่อว่าอะไรครับขออีกขอสั้น
ขอโทษครับ ชื่อเคียวครับผม
ๆอ่าก็วันนี้
วันนี้มารายการพี่นัทเม้ามอยหลังจอย เป็นเกียรติมาก
ใช่แล้วใช่แล้วซึ่งต้องบอกว่าจะเป็นแขกคนแรกแล้วก็น่าจะมีเขาพูดพูดเกริ่นไว้เลยนะว่าอนาคตอาจจะมีเคียวมาแจมบ่อยๆหลายๆ อี พี
อืม
เออก็ก็เรียกว่าจะได้แบบมีคนมาพูดคุยกันนะเรื่องเกมไม่ได้คุยกันแค่แบบคนเดียวอะไรอย่างนี้อ่าวันนี้
อ่า ไม่ต้องคุยกับกล้องแล้ว
ก็มี
คุยกับผม อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่จะมีเพื่อนมาคุยด้วยกันจะได้แบบเหมือนมาแชร์ประสบการณ์กันเพราะจริงๆอะเราสองคนก็เป็นแบบเหมือนสายเกมอยู่แล้วเราเล่นเกมกันมาเยอะระดับหนึ่ง่
ได้ ใช
ใช่ก็เลยแบบอ่ะเราจะมาพูดคุยกันนะแต่ว่าจริงๆอ่ะต้องอธิบายเพิ่มเติมนะสำหรับคนที่อาจจะเพิ่งเคยมาดู อี พี นี้ อี พี แรกนะก็คือ อี พี ของเราอย่างที่เราบอกไปนะก็คือจะมีการแบบว่าแนะนำเกมที่น่าสนใจนะหรือว่าบางทีเราเล่นเกมใหม่ๆแล้วก็อยากแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้เข้าใจนะว่าเกมนี้เอ้ยมันสนุกยังไงน่าเล่นขนาดไหนแล้วรวมถึง
ครับ
อ่ะก็คือ เนี่ยมีแขกรับเชิญมาพูดคุยกันนะมาแลกเปลี่ยนกันว่าไอ้เกมต่างๆที่เราเอามาพูดคุยกันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างมีความชอบขนาดไหนหรือทำไมถึง
อืม
แบบว่าสนใจเกมประเภทนี้เนี่ยรวมถึงในอนาคตอาจจะมีกับรีวิวหนังด้วยนะแบบแอบแทรกๆมานิดนึงก็จริงๆพวกเราเนี่ยก็เป็นสายดูหนังเหมือนกันทั้งคู่เออเรามีความเหมือนกัน
อา ใช่ชอบไปดูหนังโรง
ใช่ก็เลยแบบอาจจะเอาอนาคตน่าจะมีคอนเทนต์ประมาณนั้นเหมือนกัน
อืม
นะฮะอ่ะแต่ ทั้งหมดทั้งมวลนะวันนี้ เราจะมาพูดคุยถึงเกมที่น่าสนใจประเภทหนึ่งนะที่แบบว่าเออถ้าแบบ นัดคิดว่าหลายๆคนที่ดูคลิปเนี่ยที่เป็นแบบอาจเป็นแฟนคลับเคียวอยู่แล้วอ่ะอาจจะเขาเรียกว่ารู้จักเคียวจากเกมประเภทนี้อยู่เลยก็ว่าได้นะซึ่งหัวข้อวัน่นี้นะครับง่ายๆเลยนะครับเกมผีนั่นเองนะครับ
อา ใช ใช่แล้ว แนว Horror
อืม Horror เลยแบบว่าโห Survivor Horror อะไรก็แล้วแต่แล้วเราจะรวมหม่ดเลย
ใช
นะครับอ่ะทุกคนก็จะสงสัยนะอันนั้นก็สงสัยเหมือนกันนะว่าเอ้ยทำไม เออเคียวอ่ะทำไมถึงเลือกที่จะ cast เกมผีทำไมถึงไม่เลือกเกมแบบเฮ้ยเกมยิงอย่างที่เคียวชอบเล่นอยู่แล้วอะไร
อืม
อ่ะทำไมถึงทำไมถึงเลือก
อืม มันเริ่มตอนแรกอะ มันก็ไม่ใช่มีแนวเป็นแนวเกมผีหลักหรอกพี่นัท มันแบบเหมือนจุดเริ่มต้นของทุกคนน่ะ ก็จะ เล่นทุกเกมที่เป็นกระแสช่วงนั้น หรือว่าหยิบจับเกมที่น่าสนใจแต่ทีนี้เราก็ตอนเริ่มเราก็ทำมาเรื่อยๆเนาะ
อืม
หลายๆเกม และทีนี้มันก็เรียกได้ว่าช่วงนั้นน่ะ เทรนด์ของ YouTube เนี่ย ก็คือ PewDiePie นะอันดับต้นๆเลยต้องเป็นสายเกม
อืม
PewDiePie และ PewDiePie เนี่ยเขาชอบเล่นเกมผี เออ มันก็เลยทำให้แบบว่าหลาย
อืม
ๆ คนสนใจว่า เออ เกมผีเนี่ยมัน react ได้มากสุด แล้วก็เหมือนตอบสนองกับคนดูมากสุด คนดูแบบชอบที่จะเห็นเราตกใจ
อืม
เห็นเรากลัวแล้วมันตลก อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็เลยทำให้ยอดวิวของคลิปเกมผีเนี่ยมันเยอะ
อื
อา ทีนี้ยูทูบเบอร์ไทยอย่างเราก็หยิบเอาเกมผีมา
ม
ซึ่งเกมผี Indie ช่วงนั้นมีเยอะมาก
อืมอื ม
Slender Man เอย อ่า Five Nights at Freddy's เอย อะไรอีกหลาย ๆ อย่างเลย เออ
อืม
ใช่ แล้วผมก็เลยแบบเหมือนเลือกจับเกมผี แล้วทีนี้กลายเป็นว่า คนดูเกมผีมันดันเยอะกว่าเกมอื่นไง
อืมอืมเข้าใจได้เข้าใจได้
อา ก็เลย อืม เหมือน เหมือนเราเจอแนวทางแล้ว แล้วก็ทำมาเรื่อย ๆ แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งเกมแนวอื่นนะ
อืม
เออ แต่เราก็ทำ ๆ ๆ ๆ จนก็เห็นแหละว่า เออ ยังไงเกมผีมันก็เยอะสุด สุดท้ายเราเลือกที่จะแบบลดแนวอื่นให้น้อยลง แล้วก็มาทำ
อ๋อ
เน้นเกมผี อืม ใช่
อืมก็
มันสนุกและแถมแฟนคลับเราชอบด้วย
อืมก็ง่ายๆเลยว่าเพราะว่าจริงๆกับถ้าพูดถึงเกมผีเนี่ยเราเราเล่นกันเนี่ย
ครับ อืม
หลักๆเลยนะคนดูชอบส่วนหนึ่งเพราะว่าเฮ้ยเขาได้ดู
ใช่
react เราอะเพราะว่าเอ้ยบางทีแบบบางคนแบบ
ใช่
ภายนอกคืออาจจะแบบดูแบบโหโคตรแมนเลยอะไรอย่างงี้นะพอสุดท้ายมาเล่นเกมโอ้โหแบบหลุดหลุด
อานิ่ง ๆ กรี๊ดแตก <chuckles>
กรี๊ดแตกอะไรอย่างงี้เออ
เออมันก็ตลก
ซึ่งเข้าใจได้ซึ่งส่วนตัวพี่ก็ดู
ใช่
caster ที่แบบว่าเอ้ยเล่นเกมผีด้วยเฮ้ยจริงๆต้องต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนกลัวผีระดับหนึ่งแต่ก็สมมติถ้ามีแบบมีปาร์ตี้หรือว่าเกมอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับผีเนี่ย
อืม อืม
ก็ก็อยากที่จะลองเล่นนะเออบอกว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันก็เหมือนทำให้เลือดสูบฉีดดีว่ะมาเล่นแล้วมันเอ้ยเชี่ยตกใจอะไรนู่นนี่นะ
อืม ใช่
เออมันก็แบบสนุกไปอีกแบบนะรวมถึงแนวทางที่เมื่อกี้เคียวบอกนะว่าพอเล่นแล้วแบบอ่ะคนดูที่เขาเป็นแฟนคลับเราเขาชอบเราเขาชอบเขาชอบที่เรา
อืม
cast เกมประเภทนี้แล้วก็แบบเอ้ยสนุกไปกับมันเนาะไม่ได้แบบว่าดูแล้วแบบโอ๊ยทำไมมันรู้สึกแบบเออนี่นี่เนาะไม่ไม่ใช่ไงพอดูเคียวแล้วมันรู้สึกว่าเอ้ยสนุกว่ะอยากเล่นด้วยหรือบางทีแบบรอติดตามแบบตอนใหม่ๆนะแบบ เฮ้ยเมื่อไหร่เคียวจะลงคลิปใหม่ดูนี่นะก็มีนะครับเออซึ่งมันน่าสนใจนะคือต้องบอกว่าคนที่เล่นเกมผีในประเทศไทยอะโอเคยอมรับว่ามันเยอะแต่ว่าคนที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมันตกใจมันตื่นเต้นอ่ะพี่เคียวก็อยู่ในกลุ่มพวกนั้นนะสำหรับพี่ความผิดพี่นะเออ
อืม อ๋อขอบคุณครับ
เออซึ่งซึ่งถือว่าเยี่ยมนะครับแล้วก็สนุกนะ เยี่ยมไปเลยพอเรารู้แล้วว่าทำไมเอ้ยเคียวถึงชอบเนาะแล้วแบบ
อืม
มีเกมที่แบบชอบมาเอ้ยแต่ว่าเดี๋ยวในเกมที่พี่เกมที่ชอบเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอพูดถึงตัวเองก่อนเนาะจริงๆ
อาได้ชอบเกมผีอะไร?
เกมที่พี่ ใช่ที่ชอบนะ จริงๆพี่เป็นคนชอบเกมผีที่มันแบบ พอสู้กลับได้อะไม่ใช่แบบว่า
อืม
เหมือนแบบเราเราต้องหนีตลอดเวลาอะอย่างตัวอย่างตัวอย่างที่พี่คิดก็คือพวก
อา
Resident Evil
ใช
เออ่ซึ่งมันมันจะแบบพอว่าเอ้ยอาจจะมีความหลอนบ้างนะแบบภาคแรกๆนะแต่ว่าอ่ะพอภาคหลังๆหรือว่าไม่ต้องภาคหลังเราก็ในเรื่องเล่นไปสักพักหนึ่งมันก็จะแบบเริ่มอ่ะตัวเอกเริ่มหยิบมีปืนมีอาวุธเริ่มแบบอ่ะพอสู้ได้
อา อืม
อ่า
อืม
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ใช่ผีร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันอาจเป็นซอมบี้เป็นอะไรก็แล้วแต่แต่แบบอย่างน้อยมันก็ทำเป็นเกมลักษณะ horror นะมันทำให้เรามาตกใจ
อาสยองขวัญเออ
เออมันก็แบบอย่างพี่จำได้ในตอนแรกแบบภาคหนึ่งนะมันจะมีแบบเป็นเป็นซีนที่แบบจดจำในของแบบของภาคหนึ่งเลยที่แบบว่าเหมือนแบบเป็นเขาเออเป็นซอมบี้กำลังกินศพอยู่แล้วก็จะหันมานะ
อา
ถ้าแบบถ้าแบบ
เออหั่นคอหัก <chuckles>
เออเออหันคอหักมาตอนแพนเพย์หนึ่งเลยตอนจำได้เป็นอะไรที่แบบ
เออ
พี่รู้สึกว่าโอ้โหเชื่อว่าตอนเด็กๆพี่เล่นก็คือแบบโอ้โหแม่ง แบบติดติดตาติดใจมากแต่ว่าก็แบบเออก็เลยชอบเล่นอะไรประมาณนี้อันนั้นแหละก็ประมาณนี้ได้อะสมมติเขาเป็นของเคียวนะถ้าแบบเกมที่ชอบล่ะแบบ เป็นยังไง
เกมที่ชอบเหรอ อืม ผมขอตัดไอ้แนวสู้กลับไปเลยนะ จริง ๆ ชอบหลายเกมแนวสู้กลับอะ
<laughs>
แต่ถ้าเกิดให้มาคิดดูอะ
อืม
ถ้าเกิดเราทำคอนเทนต์ ใช่ไหม แนวสู้กลับอะจะคนดูน้อยกว่าแนวแบบเราโดนทำร้าย
อืม
<chuckles> คนชอบดูเราโดนกระทำชำเรา
อืมเข้าใจได้เข้าใจ ปุยปุยำ
ใช่ เออ คือถ้าเกิดให้พูดนะว่าเกมสยองขวัญเกมไหนที่แบบเรา เรายกขึ้นหิ้งว่าชอบสุดเลยอะ ผมยกให้ Outlast นะ
<laughs> อ
แบบทุกภาคืเลย
ม
เออ ผมรู้สึกว่าแบบ
อืม
เหมือนมันเป็นเกมที่ เป็นเกมผีที่ย่อยง่าย แล้วก็มันเหมือนมี หลากหลายอารมณ์ในเกมเกมเดียว
อืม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 เข้าใจได้
อืม ถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับหนังนะ เกมผี Outlast เนี่ยเหมือนหนัง Blockbuster
อืม
คือแบบ มีทุกอย่างที่ ที่คุณอยากได้อะ
อืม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 
เหมือนเสิร์ฟทุกอย่างทั้งแบบความระทึกเวลาวิ่งหนีผีแล้วโดนผีไล่ล่า มีทั้งแบบความหลอนจากบรรยากาศ มีทั้งแบบความสยองขวัญจากการแบบสับคน สับอะไรแบบอืม
อืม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 
แบบพะอืดพะอม เออ แล้วก็แบบ มีทุกแนวจริง ๆ ในเกมเกมเดียวทุกรสชาติ
อื
เออ ก็เลยค่อนข้างชอบ
ม
ติดใจ เออ
อืมซึ่ง
แล้วเรา เราก็ค่อยมาเล่นพวกเกมแนว Indie อืม
อืม
ใช่ เกมอื่น
อ่ะพอแล้วเพราะแปลว่าต้องต้องยอมรับว่าเคียวชอบแนวที่แบบว่าเอ้ยมันครบรสอะอารมณ์เหมือนเราดูหนังเรื่องหนึ่งอย่างที่เคียวบอกว่าแบบ
อา
อ่าดูแล้วแบบมันมีจุดที่อ่ะปกติก่อนเหมือนรถไฟเหาะแล้ววิ่งปกติก่อนปุ๊บอ่ะแล้วพอมีจุดขึ้นวีกหูแม่งอะไรก็ไม่รู้เสร็จลงมาคือหูกูหนีตายสุดชีวิตกูต้องแบบ
อือ ๆ ๆ อา
กระเสือกกระสนใช่ไหมแล้วก็แบบว่าทำภารกิจอะไรสักอย่างเพื่อให้รอดจากตรงนั้น เพราะว่าเพราะว่าเอาลานี่คือตอบโจทย์
อืม เออ มันคือรถไฟเหาะ
อืม
มันคือสวนสนุกของผมเลยอะ
อืม
เออ
อืมอืมเข้าใจได้แล้วเอาแล้วอย่างเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เคียวมีพูดไปนิดหนึ่งนะว่าแบบเฮ้ยเกมอินดี้อื่นๆที่เคียวชอบ
อืม ใช่
อันนี้แบบมีแบบแนะนำมาสมมติว่าถ้าพี่อยากลองเอ้ย มีโอกาสได้เล่นแบบมีค่ายไหนอะไรอย่างงี้ไหมอืม
เออ ก็ต้องเป็นค่ายที่แบบผมเล่นประจำ เล่นเกือบครบทุกเกมนะก็คือค่าย Chilla's Art นะครับ
อืม อืมเออ
เออ ผมมองว่าแบบมันเป็นเกมผี Indie ที่ มันแบบไม่ธรรมดานะ แรก ๆ อาจจะงงมันหน่อย แบบเกมแรก ๆ อาจจะงงว่า เฮ้ย มันต้องการจะสื่ออะไรวะ ทำไมตัวละครมันแปลก
อืม
ๆ อย่างงี้วะ อะไรเงี้ย แต่พอคุณเล่นไปหลาย ๆ เกมเรื่อย ๆ เขาพัฒนาตลอดเลยนะ แล้วแบบบางอย่างมันลงลึกถึงขั้นแบบ
อืม
เหมือนเราดูหนังรางวัลน่ะ Chilla Art ก็คือเกมผีรางวัลเหมือนกัน
อื ม
เออแบบมันเป็นบางเกมเนี่ยมันเป็นความน่ากลัวที่ไม่ใช่ผีครับ
อืม
มันมาจากคน โรคจิต หรืออะไรพวกเนี้ย
อืมโอ้ยน่าสนใจ
เออมันพาเราไปสำรวจ อืม
อืม
อันนี้ผมแนะนำนะ ผมแนะนำเกม Parasocial
อืมพาราโซเชียล
กับ The Closing Shift อืม
อืม
เออ มันจะเล่าถึงตัวละครผู้หญิงเหมือนกัน อ่า สองเกมเนี้ยเป็นตัวละครเอกเป็นผู้หญิง แล้วมันจะเล่าถึงความน่ากลัวที่ผู้หญิงต้องเผชิญกับพวกแบบโรคจิต พวกผู้ชายที่เดินตาม แล้วมันแบบ มันทำให้เราเข้าใจในตัวผู้หญิงเลยนะ ว่าแบบเออ
อืม
มัน มันน่ากลัวกว่าที่คิดเยอะมาก ๆ อะ เออ
อืมแปลว่าแต่ว่าเคียวจะบอกว่าเอ้ยแปลว่าเกมของค่ายเนี่ยเขาค่อนข้างจะยึดจากความเป็นจริงเป็นหลักนะมันมันไม่ได้โอเคว่ามันเป็นผีอะใช่แต่ว่าเขาจะเอาเหมือนแบบสถานการณ์จริงๆหรือว่าเหตุการณ์ที่
อืม อา ใช่
มัน make sense เนี่ยมันแบบเอ้ยสมมติเราอยู่ในโรงเรียนเราเกิดเหตุการณ์หนึ่งสองสามเนี่ยเอ้ยมันใช่ว่ะมันคือเรื่องจริงมีโอกาสเป็นไปได้
อืม
เอออะไรอย่างนั้นใช่ไหมความหมายที่เกี่ยวกับเคียวสื่อเมื่อกี้อืม
อือๆ อา เขาจะเรียกแนวว่า Psychological Horror เออ
psychological อืม
ใช่ มันจะเล่นกับจิตใจทำให้เราหลอน บางทีไม่มีอะไรแต่หลอนไว้ก่อน
อืม
เออ อยาก อยากแนะนำให้ไปเล่นจริง
โอ้
ๆ
อืมเออเห็นภาพอยู่นะเพราะจริงๆอ่ะพี่พี่ก็ดูช่องเคียวบ่อยแบบทุกก็คือเป็นแบบเหมือนเราก็รอดู
เออ อืม
YouTube หลายๆคนนะที่แบบเขาลงคลิปใช่ไหมแล้วพอเห็นเคียวเล่นหลายๆเกมอ่ะยอมรับนะว่าส่วนหนึ่งที่เราอาจจะไม่ชอบแนวนี้เพราะว่าภาพมันไม่สวยอย่างแรกแล้วเพราะว่าเพราะว่าลักษณะมันเป็นเกมอินดี้เนาะแต่โอเคพอพอฟังเคียวแนะนำแล้วแล้วแบบเฮ้ยเราเราลองไปดูดูตามแล้วเอ้ย
ใช่ อือ ๆ ๆใช่ อือๆ
เราก็รู้สึกได้นะว่าเอ้ยเกมเขาตั้งใจทำนะ เขาเขามีเหตุเขาไม่ได้แบบว่าอยู่ดีเรา
อื ม
make ผีขึ้นมาตนหนึ่งแล้วก็แบบดูด้วยมันไม่ใช่มันแบบมันเป็นสิ่งที่เฮ้ยบางทีมันมีนะบางทีเอ้ยในหมู่บ้านนี้มันมีอะไรปะวะในโรงแรมนี้มันมีอะไรไหมเออซึ่งซึ่งมันเข้าใจได้เอ้ยอย่างนี้พี่เดี๋ยวเอาไว้ต้องไปลองสักหน่อยเออเออถ้าสนใจน่าสนใจ
อา อืม อืม ใช่ มัน มันเจ๋งอีกอย่างหนึ่งคือ มันเป็นการเล่นที่เราต้องคิดตลอดเวลาว่า เฮ้ย เราทำแบบเนี้ย แล้วมันจะส่งผลอะไรหรือเปล่า เพราะว่ามันมีตอนจบหลายแบบ
อ
อืม
ืม
แล้วแบบมันลงลึกอะ บางทีมันไม่ได้บอกเนื้อเรื่องเราโต้ง ๆ อะ เราต้องคิดต่อยอดไปอีกอะ มันเลยสนุกตรงเนี้ย
อ
ต้องตีคืวามเอ่อ
ม
ต้องตัดสินใจ
อืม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 
เออ ประมาณนั้น
อ๋อเอออย่างนี้ก็น่าสนุกอะคือมันไม่ได้มีแค่แบบเราหนีผีหรือว่าอะแค่ต้องการเพื่อคลายคำสาปบางอย่างอ๋อมันดันแบบมีความเป็น
อา ใช่
puzzle นิดๆมีความแบบเนื้อเรื่องต้องต่อกันนะเราจะได้แบบเหมือนต้องคุยกับตัวละครตัวหนึ่งเราต้องตอบให้ถูกนะไม่งั้นมันจะ
อืม อืม
ไปผิด way อะไรนะไปอีก way นึงอะไรอย่างงี้อ๋อ
อา ใช่
อืมอืม
เสน่ห์ของมัน
เออเออเฮ้ยน่าสนน่าสนทุกคนเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้แบบอาจจะแปะลิงก์เกมแนะนำที่เมื่อกี้เคียวบอกไว้นะสองเกมไว้ข้างล่าง
อืม อาเกมไม่แพงด้วยเกมไม่แพง่ด้วยครับ
ใช เอ้ยนั่นแหละน่าสน
ร้อยกว่าบาท ร้อยต้น
ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวไว้แปะในข้างล่าง
ๆอย่างเงี้ย
description ไว้กับเกมที่เคียวแนะนำเมื่อกี้อ่ะพอเราคุยว่าเอ้ยเคียวชอบยังไงเกมที่ชอบมีประมาณไหนเนาะเอามาพูดถึงแบบ
ได้ อืม
เกมที่เรารู้สึกว่าเรา ไม่ค่อยอยากเล่นมันไหมแบบเล่นได้เป็นเกมผีที่เล่นได้แต่เรารู้สึกว่า
อืม
เราอึดอัดอะเล่นแล้วมันแบบใช่ไม่ค่อยอยากไปซ้ำอะไม่ใช่เกมมันไม่ดีนะแต่แค่แบบ
อา
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยโอเคกับเรา อ่าถ้าเป็นเคียวเคียวรู้สึกไงแบบมีเกมไหนไหม
อืม เกมที่ไม่อยากไปซ้ำ ส่วนใหญ่มันจะไม่ใช่ความน่ากลัวพี่นัท มันจะเป็นความแบบความรำคาญ
อืม
<chuckles>
อืม
เออ แบบพวกแบบว่าที่ผีมัน เอไอมันโหด ๆ อะ
อ
เออ แล้วเหมือนืถ้าเกิดตายต้องเริ่มใหม่หมดเลย
ม
อะไรแบบเนี้ย
โอ้โห
เออ อย่าง Home Sweet Home ภาคแรก
พอเข้าใจ ได้
ผีเบลก็เหมือนกัน
โอ
ผมโดนไปหลายดอกเลยอะ
้
เออเอไอมันแบบเห็นง่ายมากอะ
โอเค
เออ
อืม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 
ใช่ มันจับแบบ อื้อฮือ เขาเรียกอะไร มุมมองของมันอะ จับง่ายมาก
อะไร
แล้วแบบโดนตาย
มุมมองมันกว้าง
ๆ เออ
อืม อ่า
ก็คือแบบว่าเหมือน มันจะเหนื่อยอะ เวลาทั้งเล่นด้วย ทั้งทำคลิปด้วย
อืมเออพี่เข้าใจอะนะเพราะว่าจริงๆภาคแรกเนี่ยพี่พี่ก็
เออ เหนื่อยมาก
cast ลง YouTube ด้วยแต่รู้สึกตอนนั้นเหมือนแบบเหมือนเราโยกมา
ๆใช่
cast YouTube นิดนึงยังมีเทปยังมีคลิปเก่าอยู่เลยตอนนั้นก็โอ้โหเล่นนานอยู่ทั้งที่เกมแม่งเดินเรื่องแค่แบบหกชั่วโมงแปดชั่วโมงใช่ไหมแต่แบบ
อืม อา ใช่
โอ้โหกูตายแบบตายจนเบื่อตายแบบโอ้
หนีไม่
เออเอ้าแบบเอ้ยอะโอเค
<chuckles> จำได้ภาคแรกตอน
เอาละ
boss fight เบล มันจะมีฉากหนึ่งที่แบบให้ตัดโซ่ตรงประตูอะ
อ๋อเออ
<chuckles> แล้วแม่งตัดอย่างนานหลอดอย่างยาว
เออแบบกูกูซื้อที่เลื่อยให้ใหม่ไหมแบบจะได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ยเออจำได้จำได้เดี๋ยวเดี๋ยว insert คลิปตัวเองหน่อยเออได้อยู่เลยไอ้เชี่ย
<chuckles> เออ แม่งอย่างยากอะ
เออใช่ใช่นึกออกเลยพอพอนึก scene ไอ้เรื่องประตูเนี่ย
เออ
จำได้เลยพี่จูกับมันแบบนานมากแบบไอ้เชี่ยมึงอะไรกันนะกูนักหนากูฟันนิดนึงมึงจะเดินมาทำไมวะขอกูนิดนึงเลยเออ
อา
แต่ก็แต่ก็ผ่านนะก็โอ้โหเหนื่อยเดินว่าเหนื่อย
อืม คือจากกลัวจนไม่กลัวจนแบบด่าอะเหมือน <chuckles>
เป็นเกมตลกอ่ะกลายเป็นเกมตลก
เหมือนมึงเป็นศัตรูคนหนึ่งอะ กูด่ามึงแล้ว
เออเออแต่เออแต่เข้าใจได้แต่อย่างเมื่อกี้เคียวเคียวพูดขึ้นมาว่า
เออ
Home Sweet Home เนาะเอ้ยเป็นเกมเป็นเกมของคนไทยนะแล้วมันดีนะทุกคนลองลองไปหาเล่นกัน
อืม อา ดีๆ
ใช่เพราะว่า
ใช่
เนื้อเรื่องทั้งสองภาคมันมีสองภาคมันมันต่อกันนะแล้วคือมันจะเป็นเนื้อเรื่องของคนคนหนึงเนาะแล้วก็แบบตืดตืดตืดมาจนขึ้นภาคสอง
อืม อืม
เออแต่ว่าแนะนำว่าลองลองไปหาเล่นกันดูนะก็รวมถึงรวมถึงออนไลน์ด้วยนะมันมีออนไลน์ที่แบบนิยมคล้ายๆลักษณะคล้าย
ใช่ ใช่ดี อืม
Dead by นะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ไว้หมดเลยนะโอเคประมาณ
อาสวดมนต์
อืมอืมเป็นส่วนบนแทนแต่จากซ่อมไฟ
เออล่าสุดหนัง หนัง อ่า หนังร้อยล้าน หลานม่า
อ๋อ
อ่า เขาก็เล่นเหมือนกันนะ
ใช่เหรอจะยังไง
เออ ตัวละครเอ็มอะเล่น Home Sweet Home ด้วยนะ
อ๋อ
เออ ใช
อ๋อ่ เออเรานึกออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราไปหาอืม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 
อา เออ ถือว่าเหมือนเป็นการโพรโมตในหนังไปด้วยเลย เกม เกมดีครับ
อืมอืม
ลองซื้อมาอุดหนุนคนไทยด้วยกัน
อืมอืมน่าสนใจทุกคนอ่ะเมื่อกี้เป็นเกมที่ฝังใจของเขียวนะอ่ะพอของฝั่งพี่บ้างเอาลาด
อืม
<laughs> จริงๆจริงๆ
อา Outlast ฝังใจ
จริงๆฝังใจในที่นี้อ่ะมันมันไม่ใช่เกมไม่ดีมันเกมดีนะอย่างที่เคียวบอกเลย
อาเกมดี
แบบเออพี่ก็คิดอย่างนั้นว่ามันเหมือนรถไฟเหาะเลยว่ะมีครบทุกรสชาตินะทั้งทั้งแบบ
อืม
เป็น story นิดนึงนะให้เราเข้าใจอะกับห้องแลบหรืออะไรก็แล้วแต่อ่ะแล้วพอมันก็มีความตื่นเต้นที่แบบเอ้ยเราไปเจอไอ้พวกโรคจิตหรืออะไรก็แล้วแต่แบบโอ้โหแม่งไล่กูมึงโกรธกูเป็นร้อยชาติอะแบบโอ้โหอะไรก็ดึงขาโอ้โหแบบ
อืม อืม <chuckles>
แล้วก็แบบว่าพอดิ่งก็คือแบบเราก็วิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะแบบในการไล่ล่า แต่เหตุผลที่ฝังใจพี่รู้สึกว่าเกมมันค่อนข้างจะเถื่อนมันแบบว่ามันไม่ค่อยให้ผู้เล่นได้หายใจสำหรับพี่อะพี่เป็นคนแบบขี้กลัวอะ
เถื่อนจริง <chuckles> แม่งล่าแบบดุมาก
เออพี่แบบ เออแบบ มันโกรธอะไรกูขนาดนั้นวะกูก็แค่แบบ
<laughs>
หาทางออกจากที่ที่หนึ่งแล้วแบบมึงต้องตามกูขนาดแบบโอ้โหเชี่ยมงไปส่งกูหน้าประตูด้วยไหมแบบไปถึงบ้านกูเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบแต่แต่เกมมันดีนะแต่แบบไอ้อย่างที่บอกอะที่เนี่ยที่จะฝังใจก็คือแบบเนี่ยมัน
เออ อืม
มันเล่นแล้วมันอึดอัดมันเล่นแล้วมันรู้สึกแบบ แช่เอาไงดีว่าเลือดกูไอ้อะไรนะฐานก็เหลือแค่นี้แม่งจะไปถึงตรงนั้นรอดไหมวะอะไรหรือระหว่างทางจะเจออะไรไหม
อืม
เออซึ่ง ถ้าถามว่าเกมมันดีใช่โดยเฉพาะภาคใหม่เนี่ยที่เป็นที่เราได้เคยเล่นกันกับเคียวมาแล้วอย่าง
อา Co-op
เอา Last Trial เนาะซึ่งมันสนุกอันเนี้ยภาคภาคนี้ยอมรับว่านัดสนุกแต่ไอ้ภาคก่อนๆเช่นแบบหนึ่งสองที่แบบเป็นเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างจะแบบ
ใช่
ถ้าไม่มีใครบังคับให้เล่นจริงก็จะไปเล่นไม่มีแบบ ไม่มีโอกาสในการเข้าไปโหลดเล่นเลยเออเพราะว่า
เหนื่อย เล่นคนเดียวเหนื่อย
มันเหนื่อยอ่ะเออแบบหรือ stream ก็แบบเชี่ยกูกูคนขี้กลัวนะเราเป็นคนขี้กลัวแล้วเราเล่นแล้ว
อืม
แบบเดินไปนิดนึง save ไปเดินนิดนึง save อยู่ save save มันก็แบบ
<chuckles>
เอออะไรอย่างนั้นก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ เออว่ะรู้สึกไม่ได้ไม่ได้แต่ว่าแต่ถามว่าสมมติถ้า ถ้าเล่นภาคล่าสุดที่เป็น Tryout ที่เป็น co-op อันเนี้ยเล่นได้เพราะมันแบบเหมือนมีเพื่อนอ่ะเพื่อนมันก็แบบวุ่นวายดีแบบโอ้โหแม่งกรี๊ดโอ้โหอะไรสารพัดแบบแต่สนุกแต่สนุกภาคนี้สนุก
อืมใช่ เออ <chuckles> แต่ผมว่า Trial แม่งเหนื่อยกว่าเล่นเนื้อเรื่องอีกนะเว้ย
เออ <laughs>
แม่ง ไอ้ที่พี่นัทบอกว่า มึงกะเอากูตายเลย ไม่ให้กูได้พักอะ ไอ้ภาค Trial แม่ง
เออเออ
ขนาดนั้นจริงๆเออ
มันก็ยังคง concept ไงแบบเดิมอยู่แต่คราวนี้คือมันมี่เพื่อนไงมันแบบว่ามีเพื่อนโดนหรือเราโดนมันก็ยังแบบมีคนแบบคอยกรี๊ดไปด้วยกัน
ใช ใช่ อ่าสี่คนเนาะ เออ แต่ผีก็เยอะขึ้นคูณเข้า คูณเข้าไปอีก
เออเออใช่ใช่ซึ่งนั่นแหละครับก็คือนั่นแหละเกมที่ฝังใจของทางนั้นและเคียวนะก็ประมาณนี้แหละแต่อะ
อืม อืม
สมมติอะเรามีเกมที่ชอบมีเกมที่เอ้ยเรารู้สึกไม่ชอบละถ้าสมมติเนาะอันนี้เป็นแบบสถานการณ์สมมติเฉยๆนะสมมติวันหนึ่งวันดีคืนดีแบบ
อืม
เราได้โอกาสแบบมีคนมาชวนเราไปทำเกม แต่แบบอยู่ดีเหมือนแบบอยากได้ไอเดียเราอะ
อืม
เออแบบ
อืม
แบบเคียวมีแบบมีมีแบบแนวเกมที่อยากให้ทำมาหรือว่าชอบเกมแนวไหนมาที่แบบว่า ถ้าเกมที่มีเคียวอยู่ในทีมงานด้วยอะ อยากที่จะแบบ
อืม
release เกมนี้ออกมาให้ทุกคนได้เล่นเลย
อ๋อ อยากทำส่วนไหน
อืมไม่ไม่เชิงแบบว่าเหมือนแบบเป็นแนวแนวเกม
อืม
horror ที่เราแบบอยากจะแนะนำเขาว่าเอ้ยลองทำแบบประมาณนี้ดูสิอะไรอย่างเงี้ยถ้าถ้ามีโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเคียวคิดว่าแบบแนวไหน
แนวไหนเหรอ
อืม
อืม
อ่ะหรือเอางี้ดีกว่าเป็นพี่ก่อนแล้วกันถ้าส่วนตัวเนาะถ้าแบบถ้าแบบถ้าแบบพี่ได้
อาอา
เข้าไปอยู่ในทีมเกมอยู่ดีมีคนแบบพี่เอ้ยพี่นัดลองไปเสนอแนวเกมหน่อยเกมเกมผีเนาะส่วนตัวพี่อยากได้แนวที่แบบ
อืม
ก็คงคล้ายๆ Resident Evil อะคือแบบเป็นแนวแบบว่า เซอร์ไวเออผู้เล่นอะสู้ได้
อืม
เออแต่แต่สู้ได้ที่นี้อาจจะแบบมีเพิ่มเรื่องความเป็น
อืม
puzzle เข้าไปอีกเพราะพี่เป็นคนชอบแบบแก้ปริศนาใช่ไหมไอ้ยก็อยากแบบจริงๆก็คือ
อืม
Resident Evil แหละที่มันมีแก้ puzzle ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แต่อาจจะแบบ อยากให้มันมีความสมจริงขึ้นเออเพราะว่า
อืม
ต้องยอมรับว่า Resident Evil อะมันมันค่อนข้างจะแอบโอเวอร์นิดนึงนะแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบโอ้มันไม่ได้แบบยอดมนุษย์ขนาดนั้นนะแต่แบบแค่รู้สึกว่าเราอยากได้ความ real นิดนึงอาจจะแบบ อาจจะ real ถึงขั้นเกมแบบพวกเกมอะไรนะเกมทหารเลยก็ได้นะแบบ Tarkov หรืออะไรใช่ไหมที่แบบค่อนข้างแบบโหมีต้องกินน้ำต้องพันอะไรอย่างนั้นเลยก็ได้แต่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากมีแนวแนวนั้นออกมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม อา
เพราะจริงๆมันก็มีเกมที่คล้ายๆอยู่นะแต่ว่าสุดท้ายมันก็เหมือนแบบ
อืม
มันก็ไปไม่สุดอะนะมันก็จะมีความแบบ
อืม
โดนล็อกไว้ว่าอ๋ออาจจะงบไม่พอแต่อะไรแต่นี้เราพูดในแค่แบบในสถานการณ์สมมตินะว่าเอ้ยถ้ามันเป็นไปได้ถ้าเราอยากเออก็คือส่วนตัวก็คืออยากได้แบบแนวแบบ
อืม
Resident Evil ที่แบบสมจริงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออความรู้สึกพี่ เออแต่อะถ้าสมมติแบบเอาพอเป็นเคียวละถ้าแบบมีโอกาสเข้าไปอย่างนั้นอยากได้แนวแบบไหน
อืม
อืม
ผมอยากเสนอแนวแบบว่า อ่า จะต่างกับพี่นัท พี่นัทอยากได้แนว Resident Evil ในไทยใช่ไหม
อืม
ของผมก็อยากได้แบบ feel แบบ Home Sweet Home เนี่ยแหละ เพียงแต่ว่าอยากให้มันอยู่กับความแบบ เป็นจริงมากกว่าความเหนือจริง
อื
เหมือนผมเห็นเกมผีหลายเกมที่เป็นของไทยแล้ว
ม
เขาจะแบบไปผูกกับเรื่องไสยศาสตร์เสียเยอะ
อื
เออ
ม
แบบเล่าเรื่องไสยศาสตร์ แล้วมันแบบเหมือนเดาง่าย แล้วมันมีเยอะแล้วไง
อื
เออ ผมอยากให้เน้นไปทางแบบ
ม
ความน่ากลัวเกี่ยวกับผู้คนแบบที่ Chilla's Art ทำเนี่ยแหละ
อื
เออ เกี่ยวกับฆาตกรก็ได้
ม
หรืออะไรก็ได้ แบบอาจจะแบบทำทรงหลอกเราว่าเป็นผีก่อน แต่จริง ๆไม่ใช่ผี
อืม
เป็นฆาตกร
อืม
อะไรเงี้ย ให้มันแบบหักมุม หักเหลี่ยม เฉือนคม
โอ้ยน่าสนใจ
เออ อยากอยากให้มันเป็นแนวเนี้ย
อื
อืม แล้วก็เป็นแนวที่แบบ
ม
เราอาจจะปกป้องตัวเองไม่ได้ เออ แต่ เราก็ไม่ได้ต้อง stealth เยอะ ให้เน้นแบบเล่าเรื่อง
อืม
ไปเรื่อย ๆ แบบผมชอบ ชอบ ดูหนังไง อืม ก็เลยแบบ ถ้าเกิดสมมุติว่าผมได้เป็นทีมพัฒนา ผมอยากแบบ ออกแบบมุมกล้องในการปรากฏตัวของ ของผีหรือของคนโรคจิ้ต
โอ
อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เข้าใจได้เข้าใจได้อืม
เออ ใช่ แล้วก็เรื่องบทด้วย ผมไม่อยากให้มันเวิ่นเว้อ เออ อยากให้เขียนบทแบบหาคนเขียนบทดี ๆ สักคน บทภาพยนตร์
อื
อย่างเงี้ย
ม
มาเขียน เออ แบบไม่เอา ไม่เอาเรื่องที่มันซ้ำ ๆ กับหนังผีทั่วไปอะ เออ เอาอะไรที่มันแบบ
อืม
enjoy กระชับ แล้วก็อยู่กับความเป็นจริง
อืมคือถ้าให้สรุปก็คือเหมือนเคียวจะชอบเป็นแนวที่แบบเอ้ยสมจริงนิดนึงอยู่กับความเป็นจริง
อืม อืม
แล้วก็ไม่ได้แบบว่าไม่ไม่ไม่เหมือนแบบเป็นเชิงบูนะเป็นแบบว่าเป็นเนื้อเรื่องเป็นแบบอ่าเราเราเหมือนเราได้เสพเนื้อเรื่องได้รู้จักตัวละคร
เออ ใช่
อ๋อได้รู้จักผีมากขึ้นซึ่งมันเป็นผีจริงๆไม่ใช่แบบว่าเอาแบบไสยศาสตร์มาเกี่ยวข้องสุดท้ายแม่งกลายเป็นเรื่องแบบเป็นลัทธิลัทธิหนึ่งแล้วก็แบบเอาทำนู่นทำนี่ถูกไหมแต่อยากได้แบบเป็นความเป็นเรียลผีก็เอ้ย
อืม อืม เออ เออ เรียว เรียวคน คนโรคจิต
เออ
คนชั่ว ฆาตกร อะไรงี้ก็ได้
อืมอืม
เออให้มันสยองขวัญกับจิตใจเราอะ
อื
คือจากที่ผมเล่นมาไง
ม
มันกลายเป็นว่า เฮ้ย ผีแม่งเฉย ๆ แล้วว่ะ มันแบบคนเนี่ยแหละที่มันน่ากลัวกว่าผี
อื ม โอ้เออเออคำพูดคำพูดนี้จริงเออก็ก็เข้าใจได้นะเพราะว่าพอพอพูดถึงแบบอ่าพอพอเรานึกไปถึงเกมที่เป็นแบบยึดกับชีวิตจริงๆก็จะหาแทบไม่มีอะน้อยมากแทบแบบ
อืม อืม อืม
คือถ้าไม่ใช่แบบเกมที่อย่างที่เคียวบอกเกมอินดี้เนี่ยมันก็
อืม
หาเกมที่เป็นแบบแบบ top form platformer เนี่ยน้อย เอ้ยมันก็จะไปแบบเป็นเชิงแบบ
ใช่
casual กับผู้เล่นอย่างอ่ะ Resident Evil ที่แบบบู๊แหลกแหกทางโค้งหรือแบบหรือแบบเกมอย่าง
อืม
Dead by ที่แบบว่าเอ้ยก็ปั่นไฟมันก็ไม่ได้สมจริงแล้วไงมันก็จะแบบเป็นเกมแบบ
อามันก็เป็นแบบ
เป็นเกมแบบอย่างนั้นน่ะมันก็เป็นเกมอ่ะเออก็
อืม Competitive ไป ไอ้
อืมใช่ใช่แต่เราก็แบบเอ้ยเราเราเราอยากได้เกมเนื้อเรื่องที่มันเอ้ยดูสมจริงเรียวๆอะไรอย่างนี้อืม
Dead by อืม
เออก็ก็
ใช่
เฮ้ยน่าสนใจถือว่าเอ้ยถ้ามีโอกาสก็ดีนะเราเอ้ยเราสมมติเรา จับพลัดจับผลูมีคนมาชวนว่าเอ้ย ขอเคียวไปทำเกมหน่อยแบบขอขอไอเดียพูดถึงขอเขาเรียกขอไอเดียอยากได้ไอเดีย
เออ อืม
เออก็ก็เนี่ยลองมาเอาไอเดียเคียวไปต่อยอดนะแล้วก็สมมติถ้ามันมีจริง
เออ อยากลอง
เออถ้ามีจริงก็ฝากแท็กพวกเราอะเผื่อเราไปลองเล่นกันอะไรอย่างงี้เออ
ๆได้ครับ
เฮ้ยวันวันนี้เขาเรียกว่าวันนี้ได้คุยหลายๆเรื่องนะเกี่ยวกับเกมผีกับเคียวถือว่าเอ้ยเยี่ยมนะมันจริงจริงๆเขาเรียกว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่ได้อยากคุยเนาะแต่ว่าอ่ะก็เขาเรียกว่าเรามาประมาณนี้ก่อนนะมาเซิร์ฟเซิร์ฟดูว่าอ่ะเกมผีใน
อืม อืม อืม
เขาเรียกว่าเกมผีของสุดยอด นัก cast เกมผีอย่างเคียวเนี่ยเขามี
เออสุดยอด โอ้โฮขนาดนั้นเลย
ความคิดยังไงบ้างใช่ใช่เพราะว่าถ้าสมมติส่วนตัวเนี่ยครับท่านนึกถึงเกมผีก็อย่างที่บอกมันเห็นก็จะมีเคียวอยู่ใน
เออ
list ตรงนั้นแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
ใช่ก็
อืม
ประมาณนี้ครับวันนี้เราเขาเรียกว่าเราก็คุยกันมาพอสมควรนะก็เพื่อนๆที่แวะเข้ามาดูนะใหม่ๆก็อ่ะก็ฝากติดตามรายการเม้ามอยหลังจอยนะครับก็จะมีหลายๆอี
ครับผม
พี เข้ามาเนาะแล้วก็เขาเรียกว่าจะมี หัวข้อไม่เหมือนกันด้วยนะเออเดี๋ยวอย่างหลังจอยอย่างหลังจอยคุยกัน เออซึ่งหัวข้อหน้าๆนะจริงๆเรามีแผนละจริง spoil นิดนึงก็ได้ว่าจะคุยกับเคียวเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจะเป็นเกมจากหนัง เออเพราะว่าเราเป็นคนดูหนังเหมือนกันเราน่าจะมีอะไรที่น่าสนใจมาคุยกัน
อา อืม
นะครับแต่ว่าจะเป็น อี พี ไหนยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที นะครับอ่ะแต่ก่อนจากกันไปนะอีกเช่นเคยนะไหนเคียวลองฝากช่องตัวเองนิดนึงแล้วกัน
ได้ อ๋อได้เลยครับผม
ให้แบบ อืม
ช่องเคียวครับผม search ไป YouTube ครับ Ky0N ครับ แล้วก็อีกหลายช่องทางก็เป็น Ky0N เหมือนกัน อ่านว่าเคียวนะครับผมจะเน้นเกมผี แล้วก็อาจจะมีคลิปพิเศษแบบเล่าเรื่องราวชีวิตบ้าง หรือว่า
อืม
อะไรๆที่เกี่ยวกับ แฮชแท็ก กวนทีนอะไรเงี้ย
<laughs> โอเค
เออซึ่งเดี๋ยวนี้นานๆทำทีแล้วนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม
อืม ใช่ครับก็เพิ่มเติมนะก็คือเคียวก็จะ stream เอ้ยจะ cast เกมผี แล้วก็จะมีพวกแบบเอ่อเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ด้วยรวมถึงอ่าเรื่องรีวิวหนังด้วยเคียวตรงนี้ก็
ใช่ ใช่ อืม ใช่ครับ
ครอบคลุมเหมือนกันนะก็นั่นแหละครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะฝากช่องนัดเหมือนเดิมนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง NutEngth ด้วยเราถึงช่องเคียวด้วยนะก็อย่าลืมไปกด
ครับผม
sub น้องด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ยังไงก็ อี พี นี้ของเม้ามอยหลังจอยขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย <chuckles>